Vigo นะครับคันนี้มาเช็คระยะ นะครับ แล้วก็ถ่ายของเหลวทั้งระบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าการถ่ายของเหลวจะเป็นยังไง เช็คอะไรบ้าง
เอกครับเอก ตรงเลยครับตรงเลย อีกครับอีก ก็ เช็คไฟนะครับ ไปสูงพี่ เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวขวาครับ ตัดหมอกพี่ โอเคครับเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวขวาครับไปถอยพี่ โอเคครับไปพี่ เลี้ยวครับ เบรกมือพี่ แอร์เป็นไงบ้างครับ
แอร์เย็นครับ
เครื่องเสียงอ่ะ
ติดดังลั่นเลย
โอเคครับที่ปัดน้ำฝนพี่
สะอาดครับ
สวัสดีครับเลขไมค์ครับ
264 939
264 939
เราก็จะผ้าคลุมทุกคันนะครับคลุมเบาะคลุมพวงมาลัยนะครับ แล้วก็คลุมหน้ารถนะครับผม เพื่อป้องกันรอยนะครับ ป้องกัน คราบเลอะจากช่างนะครับ ทีนี้ก็จะทำการวัดค่าแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ
เรามาเช็คกองกันนะครับ
เราจะเช็คทุกครั้งนะครับ เป่าทุกครั้งนะครับผม
นี่นะครับสภาพ นี่เลย
อันนี้ก็จะมี เศษใบไม้เศษ หญ้ามานะครับ แล้วก็ดูข้างใน ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะจัดการ คลีนนิ่งให้นะครับผม
เก็บออก
อันนี้ชัก การวัดกับเปิดนี้เพื่ออะไรครับ
เพื่อเราตอนถ่ายครับผม
ตอนถ่ายน้ำมันจะออกมาไวขึ้นนะครับ ไม่เป็นสุญญากาศนะครับผม แล้วก็ถอดล้อนะ ใช่ไหมอันนี้ทำอะไรครับผม
เช็คลูกหมากครับผมเช็คลูกหมากเช็คลูกปืนล้อ
เช็คลูกหมากเช็คลูกปืนล้อนะครับผมในการ ถ้ามันสั่นก็คือมีปัญหาใช่ไหมครับ
ใช่ครับสั่นก็คือหลวม โยกขึ้นลงจะเป็นลูกปืนล้อแน่นนะครับผม
อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ใช่ไหมครับ นี่นะครับเมื่อถอดออกมา จะมีขี้ฝุ่นมีอะไรอยู่นะครับผมเหลือทั้ง เราก็จะ คลีนนิ่งให้นะครับผม ส่วนครอบดำนะครับมีรอย หรือว่าลื่นไปนะครับทางร้านก็จะกระดาษทรายขัดให้นะครับผม แล้วก็ส่วน ฝาครอบถ้ามีรอยหรือว่าถลอกแล้วทางร้านก็จะทำการพ่นสีให้ใหม่นะครับผมฝาครอบ ก็ มาดูครับหลังจากการที่ ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย เราจะ อันนี้ฉีดเพื่ออะไรครับ
ทำความสะอาดครับผม
อันนี้เป็นน้ำยาทำความสะอาดนะครับเกี่ยวกับผ้าเบรกนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามได้นะครับขอดูหน่อยครับ ขอดูน้ำยาหน่อย นี่ครับ แบรนด์ T.O.D นะครับผม ช่างครับทำไมต้องขัดดินหน้าด้วยครับ
มันจะมีรอยมือเนี่ยพี่รอยไหม้มันจะจับไม่ดีครับต้องจับให้ต้องขัดให้มันหยาบ มันจะจับดีขึ้น
อ๋อถ้ามันเงาๆจะจับไม่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะไหม้ใช่ครับ
มีรอยไหม้มาแล้ว นี่นะครับเราเปลี่ยนแหวนให้ทุกคันนะครับผมที่มาถ่ายน้ำมันเครื่องกับร้าน T.O.D นะครับผม อะไรครับใส่เลย เพื่อป้องกันการรั่วซึมนะครับ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนโอกาสที่จะรั่วซึมมีสูงนะครับผมเพราะว่าประเก็นมันแข็งแล้ว โดนอัดมาเป็นร่องแล้วนะครับใส่ครั้งต่อไปก็อาจจะรั่วซึมได้ นะครับตอนนี้ก็กำลังน้ำมันเฟืองท้ายนะครับผมน้ำมันเฟืองท้ายนี้ก็ใช้ประมาณ3 ลิตรนะครับ แล้วก็ที่เช็ค24 รายการไปนะครับผมที่เจอนะครับก็มีนะครับลูกหมากกันโคลงนะครับผมฉีกขาดนะครับผม แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกหมากคันชักนะครับแตกนะครับผม ฉีกขาด แล้วก็ปีกนกบนนะครับฉีกขาดนะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับ ผู้ยางเสื่อมสภาพนะครับหูโชคนะครับผม แล้วก็ ตรงเตงนะครับลูกยางตรงเตงเสื่อมสภาพนะครับสองข้างเลยนะครับผม อันนี้ก็ทำการแจ้งลูกค้าเรียบร้อย นะครับก็จะมีเช็คลมยางนะครับผม ทุกคันนะครับที่เข้ามาตรวจเช็คนะครับ เช็คลมยางทั้ง4ล้อเลยนะครับ เมื่อเช็คเสร็จแล้วก็จะปอนล้อทุกล้อนะครับผมปอนน็อตทุกตัวนะครับ
เอ็กโรซึม
เติมเลยครับ
มาโห้ย
ซ้ายขวาโอเค ซ้ายซ้ายโอเคครับ
มีกีดขวางอะไรไหม
ไม่มีครับอะไรพี่ ได้
หรือว่าถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมี mark ที่จุดที่เราทำนะครับผม กองก็ mark กองนะครับ ว่ามีรอยแตกว่ามีแตกไหม หักไหม นี่นะครับเบรก mark power mark นะครับผมเปลี่ยน power แบตนะครับ mark ครับผมเช็คเรียบร้อย mark เรียบร้อย การวัดนะครับ mark เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับก็จะทำการล้างนะครับล้างห้องเครื่อง แล้วคิดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับผมรถทุกคันนะครับที่มาทำที่ร้านนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้ามากนะครับผมที่ไว้ใจทีมงานช่าง T.O.D นะครับ